สวัสดีค่ะทุกคนสำหรับวันนี้นะคะก็ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง Alochar Channel ค่ะ ค่ะก็สำหรับวันนี้นะคะพอจะมาบอกวิธีนะคะในการสั่งของนะคะจาก เซเว่น Delivery นะคะให้เขาเนี่ยมาส่งให้เราเนี่ยถึงหน้าบ้านที่สำคัญนะคะยังส่งฟรีอีกต่างหากค่ะทุกคน โดยตัวนี้นะคะเป็นการสั่งผ่านแอปพลิเคชันของทางเซเว่นเลยค่ะ โดยขั้นตอนนะคะจะต้องทำยังไงเดี๋ยววันนี้พลอยสรุปให้ฟังกันแบบละเอียดเลยค่ะ แต่ว่าก่อนอื่นนะคะสำหรับใครที่เข้ามาแล้วแล้วก็ยังไม่ได้กดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งนะคะก็อย่าลืมกดทุกอย่างเลยเพื่อเป็นกำลังใจให้พลอยด้วยค่ะ ส่วนถ้าวันนี้นะคะใครพร้อมแล้วนะพลอยเนี่ยมีการทิ้งลิงก์นะคะการดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน เซเว่น เอาไว้ให้ที่ด้านล่างนะคะทั้งในตัว description นะคะแล้วก็ในตัวคอมเมนต์เลยค่ะ สามารถกดผ่านลิงก์ด้านล่างนะคะ แล้วเดี๋ยวเราเนี่ยไปเข้าสู่หน้าตัวแอปพลิเคชัน เซเว่น กันได้เลยค่ะ ไปดูกันได้เลย หลังจากที่เพื่อนๆนะคะทำการกดลิงก์ด้านล่างตามที่พลอยบอกแล้วนะคะ เข้ามาสู่นะคะในหน้าการดาวน์โหลดแอปพลิเคชันนะคะผ่าน App Store แล้วก็ Play Store เลยค่ะ ก็ให้เรานะคะทำการติดตั้งแอปพลิเคชัน เซเว่น ให้เรียบร้อยนั่นเองค่ะ หลังจากที่เรานะคะติดตั้งเสร็จเรียบร้อยนะคะ ก็ทำการเปิดเข้าตัวแอปพลิเคชันได้เลยค่ะ โดยถ้าใครนะคะยังไม่เคยสมัครนะคะ ก็ให้เราเนี่ยทำการสมัครเป็นสมาชิกให้เรียบร้อยนะคะ หลังจากนั้นนะคะเราจะมาเข้าสู่หน้าหลักแบบนี้เลยค่ะ โดยในหน้านี้นะคะต้องบอกเลยสำหรับใครนะคะที่อยากให้เซเว่นมาส่งให้เราถึงหน้าบ้านนะคะ ให้กดเข้าไปที่ตัว เซเว่น Delivery ตัวนี้ได้เลยค่ะ พอเรากดเข้าไปแล้วนะคะ ทุกคนนะตัว map นะคะของทางเซเว่นเนี่ยเขาก็จะจับนะคะว่าเฮ้ยสถานที่ที่เราอยู่เนี่ยอยู่ตรงไหนนะคะ เพื่อที่เขาเนี่ยจะนำของมาส่งนั่นเองค่ะ โดยที่อยู่เนี่ยจะระบุอยู่ด้านบนนะคะเพื่อนๆนะก็ลองเช็คดูว่าโอเค สถานที่เนี้ยมันคือตรงบ้านเราหรือเปล่าแบบนี้นะคะ ทุกคนนะ แต่ว่าถ้าสมมติว่าเป็นที่ใกล้เคียงอะค่ะเพื่อนๆก็ไม่เป็นไรนะ เพราะว่าสุดท้ายค่ะ พนักงานเซเว่นเขาก็จะโทรมาสอบถามเราอยู่ดีนะคะ ทุกคนอ่ะทีนี้นะคะเวลาที่เราเนี่ยต้องการสั่งสินค้านะคะ ก็จะมีส่งทันทีนะคะ หรือรับที่ร้านค่ะเพื่อนๆอันนี้นะคะถ้าเราต้องการให้ทางเซเว่นนะคะมาส่งของให้เรานะคะ ก็เลือกที่ส่งทันทีได้เลยเนาะแล้วก็เรานะคะก็เลื่อนลงไปดูสินค้าด้านล่างได้เลยค่ะ ซึ่งอันนี้นะคะก็เหมือนเราเนี่ยได้ไปเดินช้อปปิ้งเองในเซเว่นเลยนะคะ เพราะว่าเขาเนี่ยจะรวบรวมสินค้าทั้งหมดเนี่ยมาไว้ให้ในนี้แล้วนะคะ เพื่อนๆก็เลื่อนลงมาดูด้านล่างได้เลยนะคะอ่ะเขาก็จะมีแบบสินค้าที่จัดโปรโมชั่นอยู่นะคะ เพื่อนๆก็เลื่อนดูได้เลยนะคะอ่ะหรือว่าสินค้ามาใหม่นะคะเขาก็จะมาแนะนำเรา แต่ว่าที่นี้ค่ะทุกคนเวลาที่เราบางทีเราสั่งเซเว่นเนาะเรามีของอยู่ในใจอยู่แล้วนะคะว่าเราจะซื้ออะไรนะคะ เพื่อนๆเนี่ยสามารถที่จะเลื่อนมาด้านบนนะคะ เขาจะมีตัวให้เรากดค้นหาค่ะเพื่อนๆก็กดค้นหาตรงนี้ก็ได้เช่นเดียวกันค่ะ สมมุติเนาะวันนี้พลอยอาจจะอยากกินชาฟูจิแบบนี้นะคะเพื่อนๆนะก็พิมพ์ไปเลยชาฟูจินะคะ แล้วก็กดค้นหาได้เลยนะคะ นี่เลยนะคะทุกคนนะตัวชาฟูจิเนี่ยก็จะขึ้นมาให้พลอยเลือกแล้วนะคะ เวลาที่เราจะเลือกค่ะเพื่อนๆให้เราเนี่ยกดไปที่สินค้าตัวที่เราต้องการได้เลยนะคะพอกดเข้าไปแล้วนะคะ ก็อ่ะเขาก็จะบอกนะคะว่าเป็นสินค้าตัวนี้นะคะราคานะคะอยู่ที่ สามสิบ บาทแบบนี้เนาะเรานะคะก็กดที่คำว่าใส่ตะกร้าได้เลยค่ะเพื่อนๆพอเราใส่ตะกร้าไปแล้วนะคะ สังเกตด้านล่างเลยนะคะ จะมี สินค้านะคะอยู่ในตะกร้าแล้วนะคะแล้วก็มีจำนวนเงิน ทีนี้นะคะถ้าเราต้องการสินค้าอื่นๆเพิ่มเติมนะคะก็กดกลับได้เลยค่ะเพื่อนๆแล้วก็เลือกสินค้าอื่นๆนะคะตามที่เราต้องการได้เลยที่สำคัญนะคะนอกจากนั้นเนี่ยถ้าสมมติว่าบางทีเรานึกไม่ออกค่ะเพื่อนๆว่าเฮ้ยฉันจะกินอะไรนะคะเราเนี่ยสามารถมาดูตรงหมวดหมู่ตรงนี้ได้ค่ะเขาก็จะมีการแยกหมวดหมู่ไว้นะคะว่าโอเคตอนนี้นะคะสินค้าหมวดหมู่ไหนที่เราต้องการอาหารปรุงสดไหมอาหารว่างเบเกอรี่นะคะจะเป็นนมหรือโยเกิร์ตนะคะขนมลูกอมอะไรแบบนี้ค่ะสมมติว่าพลอยเนี่ยอยากได้เป็นอาหารพร้อมทานอะไรแบบนี้แล้วกันนะคะเพื่อนๆนะแล้วก็กดเข้าไปเลยเนี่ยค่ะเขาก็จะรวบรวมนะคะอาหารพร้อมทานทั้งหมดมาค่ะทุกคนอ่ะเราก็เลื่อนดูได้เลยนะคะว่าเฮ้ยเราอยากได้อาหารอะไรนะอ่ะสมมตินะคะว่าพลอยเลื่อนลงมาแล้วเกิดอยากกินข้าวกะเพราไก่คั่วค่ะเพื่อนๆก็กดเข้าไปเลยแล้วเรานะคะก็ทำเหมือนเดิมเลยนะคะในการเพิ่มลงรถเข็นค่ะแต่ว่าในกรณีของอาหารค่ะเพื่อนๆเขาจะมีแบบอ่ะข้อมูลนิดนึงนะคะอย่างเช่นเราจะเลือกว่าเราเนี่ยจะให้เขาอุ่นมาให้หรือว่าไม่ต้องอุ่นนะคะซึ่งอ่ะอันนี้เราก็จะเลือกให้เขาอุ่นมาให้เลยนะคะแล้วก็ข้อมูลอื่นๆเพิ่มเติมค่ะอย่างเช่นถ้าเป็นพวกอาหารนะคะเราอาจจะพิมพ์ไปว่าขอช้อนส้อมพร้อมพริกน้ำปลามาด้วยนะอะไรแบบนี้ค่ะก็พิมพ์เพิ่มได้ค่ะพอเราใส่ข้อมูลเสร็จแล้วนะคะก็กดคำว่าใส่ลงตะกร้าอีกหนึ่งครั้งนั่นเองค่ะเพื่อนๆแล้วเพื่อนๆนะคะก็ทำแบบนี้เนี่ยวนซ้ำๆไปได้เลยนะอยากกินสินค้ากี่อย่างนะคะก็เลือกได้เลยค่ะแต่ว่าพอจะเน้นย้ำอย่างนี้ค่ะทุกคนก็คือว่าถ้าเราเนี่ยอยากให้ทางเซเว่นนะคะมาส่งฟรีเนี่ยเรานะคะจำเป็นจะต้องมียอดสั่งซื้อนะคะหนึ่งร้อยบาทค่ะทุกคนทางเซเว่นนะคะก็จะจัดส่งฟรีให้เราเลยค่ะแต่ว่าถ้ายอดต่ำกว่าหนึ่งร้อยบาทนะคะก็อาจจะมีค่าจัดส่งเพิ่มเติมนั่นเองค่ะเพราะฉะนั้นนะเวลาสั่งหนึ่งครั้งก็แนะนำว่าสั่งยอดหนึ่งร้อยจะดีกว่านะคะเพราะว่าเราเนี่ยก็จะได้ตัวส่งฟรีมาด้วยนั่นเองนะคะทุกคนอ่ะพลอยก็จะช็อปเพิ่มเติมนะคะให้ครบหนึ่งร้อยนั่นเองเนาะอ่ะตอนนี้นะคะทุกคนนะยอดสินค้าในตะกร้าของพลอยนะคะก็จะเป็นหนึ่งร้อยยี่สิบห้าบาทแหละอ่ะพลอยก็มาเช็คนะคะโดยวิธีที่เราจะดูในตะกร้าสินค้านะคะเพื่อนๆนะก็คือกดตัวด้านล่างตัวนี้แหละค่ะเราก็จะเข้ามาเช็คได้นะคะว่าสินค้าที่อยู่ในตะกร้าเราเนี่ยมีอะไรบ้างอะไรที่แบบเอ้ยรู้สึกว่าเอ้ยเยอะเกินนะคะก็สามารถกดตัวถังขยะเพื่อลบทิ้งได้นะคะทุกคนนะอ่ะพลอยอาจจะลบทิ้งตัวนี้ไปนะคะทุกคนนะอ่ะไข่อาจจะเยอะไปแบบนี้เนาะอ่ะหลังจากนั้นค่ะทุกคนพอเราเนี่ยเลือกสินค้าที่เราต้องการมาครบแล้วนะคะก็กดที่คำว่าถัดไปค่ะพอกดถัดไปนะคะเราเนี่ยก็เช็ครายละเอียดที่อยู่อีกครั้งหนึ่งค่ะแล้วเขาก็จะสอบถามนะคะข้อมูลลูกค้านะคะชื่อเบอร์โทรตัวนี้นะคะก็ให้เราเนี่ยใส่ข้อมูลของเราให้ถูกต้องนะคะเพื่อที่ว่าพนักงานเซเว่นเนี่ยจะได้โทรมาหาเราได้ถูกต้องค่ะหลังจากนั้นนะคะเพื่อนๆก็เลื่อนลงไปนะคะเขาก็จะสอบถามว่าเราจะรับทันทีนะคะหรือว่าเราจะระบุเวลาส่งก็ได้เช่นเดียวกันนะคะแต่ว่าอย่างของพลอยก็จะรับทันทีนั่นเองค่ะเพราะว่าบางทีอะค่ะเพื่อนๆเซเว่นเนี่ยบางทีเราอาจจะต้องใช้ระยะเวลาในการรอนะคะเพราะว่าบางทีเขาอาจจะติดแบบว่าเออเคสของบ้านคนอื่นอยู่อะไรแบบนี้นะคะอาจจะใช้เวลาสักแบบ สิบ ห้าถึงสามสิบ นาทีอะไรแบบนี้นะคะ แล้วเราก็เลื่อนลงไปนะคะทุกคน ทีนี้ค่ะทุกคนก็จะเป็นวิธีการชำระเงินแล้วค่ะ เราเนี่ยสามารถเลือกได้ผ่านหลากหลายช่องทางนะคะ ไม่ว่าจะเป็น True Money Wallet นะคะ หรือว่าจะให้เก็บเงินสดก็ได้เช่นเดียวกันนะคะ ก็คือให้ของเนี่ยมาถึงที่เราก่อนเราจ่ายเงินนะคะ พนักงานก็เอาสินค้าให้เราแบบนี้ก็ได้เช่นเดียวกันนะคะ แล้วก็อ่ะเพื่อนๆก็ดูนะคะ พวกคะแนนต่างๆนะ ถ้าเราเนี่ยเลือกวิธีการชำระเงินเสร็จเรียบร้อยนะคะ ก็กดคำว่าดำเนินการต่อได้เลยค่ะ หลังจากที่เรานะคะกดดำเนินการต่อนะคะ เขาก็จะขึ้นมาเป็นสถานะค่ะว่าโอเค ตอนนี้พนักงานกำลังอยู่ในขั้นจัดเตรียมของนะคะอ่ะของจะมาถึงเราเขาก็จะมีแมปบอกนะคะ ทุกคนนะเราก็สามารถเข้ามาเช็คได้นั่นเองค่ะ บอกเลยว่าวิธีสั่งสินค้าผ่านตัว เซเว่น Delivery นะคะง่ายมากที่สำคัญนะคะ ไม่ต้องออกจากบ้านให้เสียเวลาค่ะทุกคนฝนตกฝนตกนะคะ อยู่ในบ้านได้เลยนะคะรอพนักงานมาส่งได้เลยนั่นเองค่ะ และนี่นะคะก็เอาวิธีนะคะในการสั่งสินค้าเซเว่นมาฝากกันค่ะสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ของพลอยนะคะ ก็อย่าลืมที่จะกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งติดตามกันไว้ด้วย ส่วนถ้าใครนะคะอยากให้พลอยทำคลิปอะไรเพิ่มเติมจากนี้อีกนะคะคอมเมนต์บอกไว้ที่ด้านล่างได้เลยค่ะ ก็สำหรับวันนี้นะคะพลอยไปแล้วค่ะทุกคนบ๊ายบาย